สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile สองศูนย์ กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับกิจกรรม Head to Head นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับสำหรับ Head to Head นะครับช่วงนี้ก็ทำแต่ อีเวนต์นะครับแล้วก็ไม่ค่อยว่างเลยนะครับทำงานหลักนะครับ เราก็มาครับมาเล่น Head to Head กันดีกว่าครับ มาครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับ อยู่ที่ฝั่งเขานะครับบอล ฟันได้ผมแย่งออกมาได้ แทงยาวมาเลยครับ เบสถึงไหม ลากกระชากไปครับ ติดครับ ยังไปไม่ได้ เขากำลังจะสวนขึ้นมา ยังครับ ตอนนี้คูลิบรีเราคืนมาไม่ได้ด้วย ตอนนี้อยู่ที่ฟันได้ได้ไหม ตัดกลับมาได้ครับ แทงออกมาที่เบส เบสพยายามจะไปเองพลิกมาสวย ลูกนี้ครับกระชากมาแล้วครับ หน้าประตูมีโอบาครับยังไงลูกนี้โยนไป โยนไม่ดีครับลูกนี้ ไม่ถึงโอบา โดนเอ็นดีดีตวัดกลับมาได้มาเน่ตักยาวมา จะให้โอบาฝั่งนู้นนะครับ ติดฝั่งผมพลิกไปได้ เดลเดวี่ โรนโด โอ้โดนอเล็กซานโดอโนปั๊มไว้ ยังคืนกลับมาได้ฟานไดแทงออกมาที่โอบา โอบาพยายามจะพลิกจะไปติดเอ็นดีดี พ็อกบา ตักกลับมาครับ เอาคืนกลับมาได้เดฟาย เดวี่ แทงต่อมาที่โรนโดครับ พยายามจะไปเองไปได้ไหมครับ เลาะเส้นมาครับ ได้ด้วยยังไงลูกนี้ หน้าประตูมีโอบา โยนเข้าไป หนึ่งศูนย์ไหมครับ มงออกไปเองหรือเปล่าลูกนี้ อ๋อได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ จะโยนเข้าไปที่หมายเลขหกนะครับ เดอะไฟ เรียบร้อยไหม ยังติดอยู่ มาไม่ได้ ซ้ำไม่ได้ บูโดนเพอร์นเดส โอ้โดนสวนแล้วลูกนี้โอบายังไงติด อ้าว กลับมาตาวะ กลับมาที่เบส แทงออกมาที่ซีดานยังไง โดนเลซานโนออโนปั๊มไว้ เอายังคืนกลับมาได้เดอะไฟ แทงทะลุเข้ากลางมาที่เบส ยิงสวนนี่หว่าลูกนี้ เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ขึ้นนำไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกนี้ยิงแรงนะครับ ต่อครับ อยู่ที่แอนเดอร์สันอเล็กซานเดอร์อาร์โนโดนเดวีปั๊มไว้แทงเข้าออกมาที่ซีดานทะลุที่โรนโด ยังไงครับลูกนี้หน้าประตูมีหลายคนเลยเบสยังไงครับลูกนี้ขึ้น แต่ไม่ได้ครับยัง แทงออกมาได้ที่เอ็นดีดีบล็อกบาร์ เอนเดอร์สันโดนฟันได้แย่งไป แทงทะลุออกมาที่โอบามายอง โอบามายองเจอโซจุนคูครับ ดึงจังหวะไว้หนึ่งจังหวะหลอกโยนเข้ามา ไม่ถึงเบสอยู่ที่สีด้านยังได้อยู่เบสยังไงโดนฟาวไหมลูกนี้ไม่ฟาวด้วย ยังได้คืนกลับมา เขาลองจะสวนขึ้นมาครับยังไงครับหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับโอ้โห เอาคืนไม่ได้ครับ เริ่มครึ่งหลังครับ อยู่ที่โรนลโด พลิกกลับมาที่บูโน่ บูโน่โดนปั๊มไว้ฟานไดแทงออกมาที่ซีดานซีดานพลิกจังหวะหลบไปหนึ่งแล้ววะหลุบมาที่บูโน่ แทงโอ้โหติดอเล็กซานโดรออโนครับ ติดเทน เดอะไฟ ออกที่ฟานได้ ซีดาน แทงทะลุเส้นมาเลยโอ้โหเกือบไปเกือบหลุด ยุ่งแล้วตอนนี้เอาเมลอน เอ็นดีดีอ้าวส่งมาไม่ดีครับยังไงสีดานลูกนี้ โหโดนตวัดกลับไปได้ออโนอีกแล้ว ยังได้อยู่เดอะไฟ เอ้ยโอ้โหยังไงครับตอนนี้มั่วอยู่หน้าประตูผม ยังไงมาเน่ตักเรียบร้อยไหมโอ้โหอาริซอนโดดปัดไปได้ เกือบไปนะครับลูกเมื่อกี้บงทิ้งออกมาก่อนเดอะไฟคูลิเบอรี่ เดอะไฟ แทงออกมาที่โอบาเมยองพลิกมายังไงโอ้โหโดนแย่ลูกนี้ฟาวเปล่าแดงนี่ครับโรเบอร์สัน เมื่อกี้หลุดไปแล้วด้วยครับ โอ้โห ไม่งั้นเป็นเรื่องแน่ เดอะไฟซีดาน กลับที่เดอะไฟ คืนกลับมาเลยครับ อลิซอน ที่ฟานได วานบิซาก้า ยังได้อยู่ ฟาวหรือเปล่าลูกนี้ กลายเป็นผมฟาวอีกครับ โอ้โหโยนยาวมาเลยครับลูกนี้ จะยิงเลยหรือเปล่า อาริซอนโยนขึ้นมา อยู่ที่เดอะเบส เบสพยายามจะไปเองครับกระชากไปเองครับติดเจอกับเฮนเดอร์สัน กิ้งเลยครับ ทุ่มกลับมาที่เบส เบสพยายามจะไปต่อ ยังไงพลิกออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่ม ทุ่มเข้ามาที่บูโน่ออกโดนเฮนโดแย่งไป เอ็นดีดี โอบาเมยอง ติดคูลิบารี บันบิซาก้าแทงทะลุมาที่เบสสวยพลิกมาจะไปครับได้ด้วยยังไงลูกนี้หน้าประตูมีโอบาเมยองกับโรนโด โอ้โหขึ้นหม่งโดน แย่งไปยังไงโหโยนกลับมาอีกฟานไดมงติดเคลียร์ไว้ก่อน ยังไงครับเก้าสิบแล้ว ยังไง ยังได้อยู่ บูโน่เฟอร์นันเดสอยู่ที่เบสโอ้โหหมดเวลามั้งครับชนะไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เราก็มาต่อกันอีกสักเกมนึงครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาครับเกมเริ่มแล้วนะครับ บอลอยู่ที่โรนัลโดอ้าวจังหวะนี้เสียเองครับเขี่ยทิ้งไปเองโรนัลโดยังได้อยู่ ออกมาที่เดวี่เดวี่เลาะเส้นมายังไงตวัดกลับมาได้ไหมได้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่าลูกนี้ ได้เป็นลูกทุ่มครับ โรนัลโดเข้ากลางมายังไงโอ้โหติดครับ ซีดานพยายามจะไปเอาคืนมายังอยู่ที่ฟานไดยังเอาคืนมาได้ ฟานไดแทงทะลุมาครับ ติดวันบิซาก้า อยู่ที่ซีดานฝั่งเขา ออกขวามาที่โกเมส โอ้โหพลิกมาสวยครับโรนัลโดลูกนี้ตักกลับมาซีดาน ฟานไดเตะทิ้งมาได้ อ้าวยังไงครับลูกนี้เบสเอาเคลียร์มาสวยแทงทะลุมาครับโรนัลโดโอ้โหบาไม่ยองไม่วิ่งยังไง ติดโอบัก เขี่ยวมาได้ลามอส ยังอยู่ครับที่อาซา อาซากับวันบิซาก้ายังไงยังไม่ออกโอ้โหออกไปแล้วครับลูกนี้ โยนเข้ามาที่บอกบา อาซาทำออกเองไหม ยังครับลูกนี้ โอ้โหจังหวะ โดนเลยครับลูกนี้โกเมส นักเตะอีเวนต์ใหม่ครับโอ้โหยิงดีด้วย โดนขึ้นนำแล้วครับเกมนี้มันแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเอาเอาคืนเบส ออกมาที่โอบามายอง โรนลโดต่อมาที่เดวี่เดวี่พยายามจะไปพลิกติด ยังได้อยู่ที่ฟานไดที่แทงทะลุเข้ากลางมา ไม่ได้ครับไปไม่ถึงไหน ยังยังไงพลิกอยู่ฟานดิฟาก้า แทงทะลุมาที่โอบามายอง ทีมมาที่เบสยังไงลูกนี้โอ้โหเขาส่งคืนหลังกลับมาได้ เกือบได้ตีเสมอ ยังครับพลิกอยู่โรนลโดโดนฟานไดปั๊มไว้ โอ้โหโดนบล็อกบาวคืนมาอีก ยังได้อยู่ซีดานแทงทะลุมาดีเดวี่ ออกยาวมาเลยครับที่โรนลโดวิ่งทันไหมลูกนี้ยังไงเตะออกไปเลยเอ้าโอ้โหไม่ได้ด้วย เขาทำออกไม่ออกครับ สวยแล้วตอนนี้โดนสวนมาที่เบส เบสโยนมายังไงเข้ากลางมาไหมฟานไดมงทิ้งมาก่อนเดี๋ยวฝ่ายมงอีกทีนึงเคลียร์มาเอ้า หมดเวลาครับโหผมนึกว่าฟาว นำโดนนำอยู่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้องเอาคืนก่อนนะครับเกมนี้ โรนัลโด อยู่ที่เดวี่เลาะติดริมริมเส้นมาวันบิซาก้า สีดานวิ่งตามเข้าไป ยังไงลูกนี้โยนเข้ามา มงทิ้งออกมาได้คูลิบลี่โอ้โหซ้ำเลยลูกนี้ครับโอ้โหอลิซอนปัดไปได้ เสียเป็นลูกเตะมุมนะครับสีดานจะเตะเข้ามายังไงลูกนี้มงทิ้งออกมาได้หน้าประตูมีใครไหมโอ้โหจังหวะมันกดเบิ้ลเคลียร์ไปแล้วครับ เนี่ยเตะทิ้งไปเลย โบกทุ่มเข้ามาโรนัลโด เอายังไงครับลูกนี้เกี่ยวไว้ไม่ได้ด้วยเดวี่ยังไงเอาเกิดอะไรขึ้น โอ้ผมเสียฟาวล์ทั้งนั้น ซีดานโยนเข้ามา โยนออกไปเองครับลูกนี้ กลายเป็นลูกตั้งเตะของอลิซอน เตะโด่งมาข้างหน้าถึงไม่ถึงครับ ยังปั๊มได้อยู่ฟานได อูโน่เฟอร์นันเดสชิปยาวๆไปมีใครบ้างโอบาเมยองจับเอาลงได้แล้วยิงยังไงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอาบอลลงสวยครับลูกนี้โอบาเมยอง มาต่อครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีกระตุกบ้างนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับซีดาน เดอะไฟแทงออกมาที่เดวี่เดวี่ออกมาที่ซีดานคืนกลับไปที่เดวี่ทะลุมาที่โรนโดยังไงลูกนี้ ริมเส้นแล้วโยนกลับเข้ามา มีเบสเรียบร้อยไหมสองประตูต่อหนึ่งครับขึ้นนำจนได้ครับ ภาพอาจจะมีกระตุกบ้างต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ตอนนี้อัดคลิปอยู่ฝนตกนะครับที่บ้านสัญญาณเน็ตก็คงอาจจะมีปัญหา อยู่ที่โอบามายอง โรนัลโดพลิกมาจะไปเองติดวานบิสอยู่ที่เบส ขึงอยู่ยังไงเอาคืนกลับมาได้ซีดานทะลุมาครับลูกนี้ยุ่งแล้วโรนัลโดไปเองก็ได้ครับหน้าประตูมีเบสรออยู่ สามไหมเรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่ง โล่งๆครับลูกนี้ โอ้โหแดงเลยครับน่าจะออกแล้วครับเกมนี้ สำหรับฝั่งนู้นนะครับ แปดสิบเอ็ดแล้วครับก็เหลือเวลาไม่เยอะแล้ว มาครับมาต่อครับ ยังอยู่ที่ฝั่งเขานะครับตอนนี้น่าจะเป็นบอทเล่นแล้วนะครับเพราะว่าเน็ตเขาแดงแล้วนะครับ กระตุกมากเลยครับสัญญาณเน็ตเดอะไฟ ยังได้อยู่ เอาคืนกลับมาได้ที่ด้าน ทีมออกมาที่โรนโดครับพลิกมาโอ้โหโดนรวบลูกนี้ ฟาวล์เลยครับ ผมหลังตอนนี้จะได้โยนนะครับก็จะเลือกตำแหน่งเอาตรงฟานไดนะครับใกล้ๆโยนเข้าไปจะได้ไหม โอ้โหเลยไปนู่นเลยครับ กดผิดตำแหน่งไปหน่อยเลยเข้ามือโอบักนะครับ น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับเกมนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้ก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับสองเกมนะครับก็แวะมาทักทายกันนะครับกลัวจะลืมกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็น่าจะอีกประมาณสัก ประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับเพราะว่า Retro Star ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็น กิจกรรมสุดท้ายหรือเปล่ากิจกรรมสุดท้ายก็เป็น Pre-season นะครับหรืออาจจะมีกิจกรรมอื่นต่อนี้ก็ขอติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ